ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการประคองจิต การประคองจิตคือการดำรงจิตไว้ ด้วยความภาคเพียร พยายาม ราวกับว่าจิตนี้จะไม่ล้มลุกคลุกคลาน คือจะไม่ขึ้นขึ้นลงลงไม่ฟูฟูแฟบแฟบไม่ประเดี๋ยวดีไม่ประเดี๋ยวร้าย เกี่ยวกับเรื่องนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองตั้งจิตไว้ เพื่อการไม่เกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อการเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้น และเพื่อการตั้งอยู่ได้เพื่อไม่เลอะเลือนเพื่องอกงามไพบูลย์แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้อบรมสัมมัปปทาน ความเพียรโดยชอบสี่อย่างอยู่อย่างนี้ ย่อมเป็นผู้ที่มีความลุ่มไปทางนิพพาน มีความลาดไปทางนิพพาน มีความเอียงเทไปทางนิพพาน ดังนี้ ควรจะสังเกตดูดีว่าการประคองจิตนั่น ถ้าทำถูกต้องแล้วจะมีความลุ่มลาดเอียงเทไปในทางนิพพาน ผู้ที่จะประพฤติธรรมในพระพุทธศาสนา ก็ดูจะไม่มีอะไรมากไปกว่าการประคองจิต